อี พี สองพันสามร้อยหกสิบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสามหนึ่งหนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พนักงานอัยการจังหวัดแพร่ โจทก์ นายททหารกับพวก จำเลย คดี สืบเนื่องจาก โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสอง ตาม พระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา สี่ หก เจ็ด สิบเอ็ด หกสิบเก้า เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ พระราชบัญญัติการขนส่ง ทางบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสิบสอง สามสิบสาม แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง และลิฟต์ไม้ประดู่ และ รถบรรทุกหกล้อของกลาง ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งสอง ลิฟต์ไม้ประดู่และ รถบรรทุกหกล้อของกลาง จำเลยทั้งสองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษาแก้ คำพิพากษาศาลชั้นต้น แต่ยังคง ให้ลิฟต์ของกลาง คดีถึงที่สุดแล้ว ผู้ร้องยื่นคำร้อง และแก้ไขคำร้องขอให้คืนรถบรรทุกหกล้อของกลาง ให้แก่ผู้ร้อง โจทยื่นคำคัดค้าน ขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นไต่สวนแล้ว มีคำสั่งให้ยกคำร้องของผู้ร้อง ผู้ร้องอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคห้า พิพากษา ยก คำสั่งของศาลชั้นต้น ยกอุทธรณ์ของผู้ร้อง ผู้ร้องฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีสิ่งแวดล้อมวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติว่า เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลชั้นต้นพิพากษาลิบ รถบรรทุกหกล้อของกลาง จำเลยทั้งสองอุทธรณ์ คำพิพากษาศาลชั้นต้น ต่อมาวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลอุทธรณ์ภาคห้าอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้า ให้คู่ความฟัง ทางระบบสื่อสารทางไกล ผ่านจอภาพ โจทก์ขอขยายระยะเวลายื่นฎีกาสามครั้ง ศาลชั้นต้นอนุญาตถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โจทก์ ไม่ได้ใช้สิทธิฎีกา ภายในเวลาที่ขยายไว้และไม่มีคู่ความฝ่ายใดยื่นฎีกา ผู้ร้องยื่นคำร้องขอคืนรถบรรทุกหกล้อของกลาง เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องว่าที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษายกคำสั่งของศาลชั้นต้น และยกอุทธรณ์ของผู้ร้องมานั้นชอบหรือไม่เห็นว่า กำหนดเวลาในการยื่นคำร้องขอคืนของกลาง ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสิบหก นั้น เป็น กำหนดเวลาในการใช้สิทธิ์ ในการดำเนินคดี มิใช่ระยะเวลาที่เกี่ยวด้วย วิธีพิจารณาความ ตามที่กำหนดไว้ เพื่อให้ดำเนิน หรือมิให้ดำเนินกระบวนพิจารณาใดๆก่อนสิ้นระยะเวลานั้น ดังนั้น แม้นข้อเท็จจริงจะรับฟังได้ ตามที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าวินิจฉัยว่า ผู้ร้องยื่นคำร้องขอคืนของกลาง เมื่อพ้นกำหนดหนึ่งปี นับแต่ คำพิพากษาถึงที่สุด ผู้ร้องจึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้อง ซึ่ง ต่างกับคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นที่เห็นว่า ผู้ร้องไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของกลางที่แท้จริง แต่ก็หามีผลทำให้คำสั่งของศาลชั้นต้น ที่วินิจฉัยไว้ดังกล่าว กลายเป็นคำสั่งที่ ไม่ชอบไม่ เพราะ มิใช่เป็นเรื่องที่ศาลชั้นต้นทำคำสั่ง หรือคำพิพากษาโดยฝ่าฝืน ต่อบทบัญญัติว่าด้วยวิธีพิจารณาความ การที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษายก คำสั่งของศาลชั้นต้น และยกอุทธรณ์ของผู้ร้องเป็นการไม่ถูกต้อง ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของผู้ร้องฟังขึ้น และเพื่อ ไม่ให้คดีล่าช้า ศาลฎีกาเห็นสมควรพิจารณาพิพากษาคดีนี้ไปโดย ไม่ย้อนสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์ภาคห้า พิจารณาพิพากษาใหม่ก่อน มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของผู้ร้องว่า ผู้ร้องมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอคืนของกลางหรือไม่เห็นว่า การร้องขอคืนของกลาง ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบหก นั้น เจ้าของที่แท้จริง ซึ่ง มิได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด ย่อมมีสิทธิ์ร้องขอคืนของกลางต่อศาลได้ ภายในหนึ่งปี นับแต่ วันคำพิพากษาถึงที่สุด ซึ่ง คำว่า วันคำพิพากษาถึงที่สุดนี้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วรรคสอง บัญญัติว่า คำพิพากษาหรือคำสั่งใด ซึ่งอาจอุทธรณ์ฎีกา หรือมีคำขอให้พิจารณาใหม่ได้นั้น ถ้ามิได้อุทธรณ์ฎีกา หรือร้องขอให้พิจารณาใหม่ ภายในเวลาที่กำหนดไว้ให้ถือว่า เป็นที่สุดตั้งแต่ระยะเวลา เช่นว่านั้นได้สิ้นสุดลง ซึ่งก็คือ เมื่อครบกำหนดหนึ่งเดือนนับแต่วันอ่าน หรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งให้คู่ความฟัง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด และมาตรา สองร้อยสิบหก ในกรณีที่คู่ความยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์ฎีกาแล้ว มิได้ใช้สิทธิอุทธรณ์ฎีกา ตามที่ได้ขอขยายระยะเวลาไว้ วันคำพิพากษาถึงที่สุดย่อมต้องกลับไปใช้ระยะเวลา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วรรคสอง ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สิบห้า ซึ่งเป็น ระยะเวลาที่กำหนดโดยกฎหมายคือ เมื่อครบกำหนดหนึ่งเดือน นับแต่วันอ่าน หรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่ง ให้คู่ความฟัง คดีนี้ เมื่อมีการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้าให้คู่ความฟังเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โจทก์และจำเลยทั้งสอง ย่อมใช้สิทธิ์ฎีกาได้ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจำเลยทั้งสอง มิได้ขอขยายระยะเวลาฎีกาและ มิได้ใช้สิทธิ์ฎีกา ส่วนโจทก์ยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาฎีกา และศาลชั้นต้นอนุญาตถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่โจทก์มิได้ฎีกา คำพิพากษาย่อมถึงที่สุดในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันเป็น วันครบกำหนดหนึ่งเดือนนับแต่วันอ่าน หรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้าให้คู่ความฟัง สิทธิของผู้ร้อง ที่จะขอคืนของกลางต่อศาล ภายในหนึ่งปีนับแต่ วันคำพิพากษาถึงที่สุดจึงต้องนับแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ มิใช่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังที่ผู้ร้องอุทธรณ์ ผู้ร้องมายื่นคำร้องขอคืนของกลาง เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเป็นการยื่นคำร้องเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งปี นับแต่ วันคำพิพากษาถึงที่สุด ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบหก ที่ศาลชั้นต้น ยกคำร้องของผู้ร้องมานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผล อุทธรณ์ของผู้ร้องฟังไม่ขึ้น พิพากษายกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้า โดยให้บังคับตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสิบหก ในกรณีที่ศาลสั่งให้ริบทรัพย์สินตามมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบสี่ ไปแล้ว หากปรากฏในภายหลังโดยคำเสนอของเจ้าของแท้จริงว่า ผู้เป็นเจ้าของแท้จริง มิได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด ก็ให้ศาลสั่งให้คืนทรัพย์สินนั้น ถ้าทรัพย์สินนั้นยังคงมาอยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงาน แต่คำเสนอของเจ้าของแท้จริงนั้น จะต้องกระทำต่อศาล ภายในหนึ่งปี นับแต่วันคำพิพากษาถึงที่สุด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สิบห้า วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด การยื่นอุทธรณ์ ให้ยื่นต่อศาลชั้นต้นในกำหนดหนึ่งเดือน นับแต่วันอ่าน หรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งให้คู่ความ ฝ่ายที่อุทธรณ์ฟัง มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วรรคสอง ให้เป็นหน้าที่ศาลชั้นต้นตรวจอุทธรณ์ว่า ควรจะรับส่งขึ้นไปยังศาลอุทธรณ์หรือไม่ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ถ้าเห็นว่าไม่ควรรับให้จดเหตุผลไว้ในคำสั่งของศาลนั้น โดย ชัดเจน มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วรรคสาม ในกรณี ที่ตามคำพิพากษา จำเลยต้องรับโทษจำคุก หรือโทษ สถานหนักกว่านั้น และจำเลย ไม่ได้ถูกคุมขัง จำเลยจะยื่นอุทธรณ์ได้ต่อเมื่อแสดงตนต่อเจ้าพนักงานศาลในขณะยื่นอุทธรณ์มิฉะนั้น ให้ศาลมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ ทั้งนี้ ประธานศาลฎีกาอาจออกข้อบังคับกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข การแสดงตนของจำเลยก็ได้ ข้อบังคับนั้นเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด วรรคสี่ ความในวรรคสาม มิให้ใช้บังคับแก่กรณีที่จำเลย ได้รับการรอการลงโทษจำคุกหรือรับโทษจำคุกตามคำพิพากษา ครบถ้วนแล้ว ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยสิบหก ภายใต้บังคับแห่งมาตรา สองร้อยสิบเจ็ด ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด คู่ความมีอำนาจฎีกาคัดค้านคำพิพากษา หรือคำสั่งศาลอุทธรณ์ ภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันอ่าน หรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นให้คู่ความ ฝ่ายที่ฎีกาฟัง มาตรา สองร้อยสิบหก วรรคสอง ฎีกานั้น ให้ยื่นต่อศาลชั้นต้น และนำบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มาตรา สองร้อย และมาตรา สองร้อยหนึ่ง มาใช้บังคับโดยอนุโลม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นคำสั่งใด ซึ่ง ตามกฎหมายจะอุทธรณ์หรือฎีกาหรือมีคำขอให้พิจารณาใหม่ไม่ได้นั้นให้ถือว่า เป็นที่สุดตั้งแต่ วันที่ได้อ่าน เป็นต้นไป มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วรรคสอง คำพิพากษาหรือคำสั่งใดซึ่งอาจอุทธรณ์ฎีกาหรือมีคำขอให้พิจารณาใหม่ได้นั้น ถ้ามิได้อุทธรณ์ฎีกาหรือร้องขอให้พิจารณาใหม่ ภายในเวลาที่กำหนดไว้ ให้ถือว่า เป็นที่สุดตั้งแต่ ระยะเวลาเช่นว่านั้นได้สิ้นสุดลง ถ้าได้มีอุทธรณ์ฎีกาหรือมีคำขอให้พิจารณาใหม่ และศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาหรือศาลชั้นต้น ซึ่งพิจารณาคดีเรื่องนั้นใหม่ มีคำสั่งให้จำหน่ายคดีเสียจากสารบบความ ตาม ที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง คำพิพากษาหรือคำสั่งเช่นว่านั้นให้ถือว่าเป็นที่สุดตั้งแต่วันที่มีคำสั่งให้จำหน่ายคดี จากสารบบความ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วรรคสาม คู่ความฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอาจยื่นคำขอต่อศาลชั้นต้นซึ่งพิจารณาคดีนั้น ให้ออกใบสำคัญแสดงว่า คำพิพากษาหรือคำสั่งในคดีนั้น ได้ถึงที่สุดแล้ว